เปิดฉาก เสียงสงบนิ่ง คุณเคยให้ใครสักคน ยี่สิบ บาท แล้วลืมมันไปเลยไหม กลางเรื่อง เมื่อ ห้า ปีก่อน ผมเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างสถานีรถไฟฟ้า เขาขอเงินแค่ ยี่สิบ บาท บอกว่าจะซื้อน้ำดื่ม ผมหยิบให้เขาโดยไม่คิดอะไร แล้วเดินจากไป จังหวะเงียบเล็กน้อย วันนี้ ผมเดินเข้าไปในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ในชุดพนักงาน เขามองผมแล้วยิ้ม น้ำเสียงอบอุ่นมากขึ้น เขาบอกว่า พี่คือคนแรกที่ช่วยผมตอนผมไม่มีใครเลย ตอนนั้นผมคิดจะจบชีวิต แต่เงิน ยี่สิบ บาทนั้นทำให้ผมเปลี่ยนใจ สรุป ซึ้งกินใจ แค่ ยี่สิบ บาท อาจไม่มีค่ากับเรา แต่สำหรับบางคนมันคือชีวิตใหม่ อย่าดูถูกน้ำใจเล็กๆ ของตัวเองเลยนะครับ